สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับ อี พี นี้ SHB Channel ของเราอยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามารับวิตามิน แต่วิตามินไม่ใช่วิตามินซี วิตามินดี หรือวิตามินที่ท่านรู้จัก แต่เป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงจิตวิญญาณ นั่นก็คือการภาวนา วันนี้ซิสเตอร์ขอนำเสนอบุคคลท่านหนึ่งที่มีความรู้และมีประสบการณ์ในด้านการภาวนา ก็คือซิสเตอร์กาลยาปรีโสภา ขอเชิญทุกท่านพบกับซิสเตอร์ได้ค่ะ
ถ้าจะถามซิสเตอร์ว่าการภาวนาหมายถึงอะไรซิสเตอร์ ก็ขอบอกว่าสรุปง่ายๆคือการภาวนาก็คือการที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ตลอดเวลา ทุกเวลาทุกสถานที่ยิ่งเราสัมพันธ์กับพระเจ้ามากเท่าไหร่ ผลนั่นคือผลของการภาวนา การภาวนามีหลายรูปแบบที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราสามารถภาวนาทาง พระคัมภีร์เราสามารถภาวนา พบพบพระเจ้าทางธรรมชาติ เราสามารถพบพระเจ้า ในเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งทุกข์และสุขในชีวิต เราสามารถพบพระเจ้าในบุคคล ที่อยู่ร่วมกับเรา เราสามารถพบพระเจ้าอยู่ในทุกเวลาทุกสถานที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นเรียกว่าการภาวนาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างดังกล่าวนั้นจะช่วยให้เราสัมพันธ์กับพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยใช้เป็นอุปกรณ์ในการสนทนากับพระเจ้าสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถภาวนาได้ทั้งในยามทุกข์ยามสุข ในยามที่มีวิกฤตของชีวิต ในยามที่ต้องการที่จะแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า การภาวนา มีโอกาสได้ทุกโอกาสทุกเวลา แต่การภาวนาก็มีจิตอารมณ์ของการรอคอย ของการฟังเสียงของพระเจ้าที่ตรัส ผ่าน ชีวิตจิตของเราตรัสภายในในความเงียบ และที่ตรัสผ่านทางบุคคลต่างๆรอบด้าน นี่คือการภาวนาผลของการภาวนาจะปรากฏอยู่ในชีวิตของผู้นั้น ผู้นั้นจะมีความสุขทั้งในยามทุกข์ยามสุข เพราะเขา มีความเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเขาตลอดไป ไม่ว่าจะในโอกาสไหนของชีวิต
เหตุใดพระคริสต์ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉัน ล้มลง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป
ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ที่เติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉัน ว่าพระ
เจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้าและทรงทันเวลา เสมอ ไม่ช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ ทรงดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า และทรงทันเวลา เสมอ ไม่ช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ